สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนวัดบางแขม จันทสรประชานุกูล กับครูกระต่ายอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้เด็กๆเห็นอะไรบ้างเอ่ย มีสัตว์หลากหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ เด็กๆลองทายสิคะว่าครูต่ายอยู่ที่ไหน วันนี้ครูต่ายมาเที่ยวโรงนาของลุงดีนะคะเด็กๆ อุ๊ย เสียงอะไร เกิดอะไรขึ้นในโรงนาของลุงดีนะ เสียงดังมากๆเลยค่ะ ตามไปดูกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ นิทานเรื่องตัวอะไรกำลังมา ผู้แต่งพิสมัยสุวรรณวารี วาดภาพ วรนาถสุวรรณวารี แต่งคำ จันยาเรืองมาลัย ลุงดีมีโรงนาแสนน่าอยู่ สัตว์ต่างๆหลับคุดคู้ดูน่าสบาย อันตรายอันตราย เสียงอะไรดังกึกก้อง ตัวอะไรกำลังมา เป็ดไก่ตกใจร้อง ฟ้าผ่า ฟ้าผ่า แมวหมาเห่าเสียงก้อง ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง หนูนกตกใจตื่น เสียงครื้นครื้น ฟ้าถล่ม แกะแพะร้องงอแง แม่จ๋าแผ่นดินไหว ม้าวัวตื่นตกใจ ตายแน่เราภูเขาถล่ม คลื่นคลื่นโครมโครม เสียงจู่โจมใกล้เข้ามา สัตว์น้อยใหญ่ต่างไขว่คว้า ชะโงกหน้ามาแอบมอง ตัวอะไรกำลังมา เสียงอะไรคะเด็กๆ ที่ทำให้พวกสัตว์ต่างๆ พากันตื่นตกใจคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย มีรถแมคโครกำลังทำงานอยู่นั่นเองนะคะ ในโรงนาของลุงดี มีสัตว์อะไรที่ลุงดีเลี้ยงไว้บ้างเอ่ย ไหนมีเด็กคนไหนจำได้บ้างคะ มีเป็ด ไก่ สุนัข แมว แกะ แพะ วัว ม้า และยังมีนกและหนูที่อยู่ในโรงนาของลุงดีด้วยนะคะ โอ้โห เยอะมากๆเลยนะคะเด็กๆ ไหนเราลองมาช่วยกันนับสิคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้โห มีทั้งหมด 10 ตัวเลยนะคะ ซึ่งสัตว์ต่างๆเหล่านี้นะคะ เป็นสัตว์ที่ลุงดีเลี้ยงไว้นั่นเองนะคะเด็กๆ แล้วสัตว์เลี้ยงคืออะไรคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ชื่อว่า สัตว์น่ารักนะคะ ในเรื่องสัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะ สัตว์เลี้ยงคือสัตว์ที่คนให้การเลี้ยงดู ให้อาหาร จัดหาและทำความสะอาดที่อยู่อาศัย รวมทั้งการป้องกันและรักษาโรคให้แก่สัตว์ เพื่อให้สัตว์เจริญเติบโต สมบูรณ์ แข็งแรง โดยสัตว์เลี้ยงจะเลี้ยงไว้เพื่อใช้ประโยชน์ต่างๆ เช่น เลี้ยงไว้ดูเล่น หรือเลี้ยงไว้เป็นเพื่อน เลี้ยงไว้ใช้งาน และเลี้ยงไว้เป็นอาหารนะคะ สามารถแบ่งออกตามประเภทของสัตว์เลี้ยงได้ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เลี้ยงไว้ดูเล่น หรือเลี้ยงเป็นเพื่อนนะคะ เราจะเลี้ยงสัตว์เหล่านี้เอาไว้เพื่อความเพลิดเพลินและผ่อนคลาย และเลี้ยงไว้เพื่อเป็นเพื่อนคลายเหงาให้กับเราได้นะคะเด็กๆ เช่น สุนัข แมว ปลา กระต่าย และนกค่ะ 2. เลี้ยงไว้ใช้งาน เช่น ม้า คนในสมัยก่อนจะใช้ม้าเป็นพาหนะในการเดินทางนะคะ ควาย ในสมัยก่อนคนก็จะใช้ควายในการไถนานะคะเด็กๆ ช้าง ช้างในสมัยก่อนก็จะใช้ในการลากซุง คือต้นไม้ต้นใหญ่ๆนั่นเองนะคะ และสุนัข บางคนจะเลี้ยงสุนัขไว้เพื่อเฝ้าบ้านนะคะเด็กๆ 3. เลี้ยงไว้เป็นอาหาร เช่น หมู เราจะนำเนื้อหมูมารับประทานนั่นเองนะคะ เป็ดและไก่ เป็ดและไก่ก็จะออกไข่ให้เราได้รับประทาน และเนื้อของเป็ดและไก่ก็สามารถนำมาทำอาหารได้ด้วยนะคะ วัว วัวเราก็จะได้นมจากวัว และเนื้อของวัวก็สามารถนำมารับประทานได้ด้วยค่ะ ต่อมาก็คือ แกะนะคะ แกะบางคนจะนิยมรับประทานเนื้อแกะ และขนของแกะก็สามารถนำมาทำผ้าห่มและเสื้อได้ด้วยนะคะ และสุดท้ายปลา บางคนจะเลี้ยงปลาไว้สำหรับรับประทาน เช่น ปลานิล ปลาตะเพียน และปลาช่อนนะคะ ต่อมาเรามาเรียนรู้ลักษณะของสัตว์เลี้ยงกันนะคะ สัตว์เลี้ยงแต่ละประเภทที่เด็กๆได้เรียนรู้ไป จะมีรูปร่างลักษณะและขนาดที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เช่น แมว แมวจะมีสี่ขา มีหางยาว แมวบางพันธุ์จะมีขนยาว บางพันธุ์ก็จะไม่มีขนนะคะ เราไปฟังเสียงแมวกันค่ะ ต่อมาสุนัข สุนัขจะมีสี่ขาและตัวใหญ่กว่าแมว บางพันธุ์ก็จะตัวเล็กกว่าแมวนะคะ สีขนและความยาวของขนจะขึ้นอยู่กับแต่ละพันธุ์ของสุนัขนะคะ ไปฟังเสียงของสุนัขกันค่ะ ต่อมา ไก่ ไก่จะมีสองขา มีปีกสองปีก ปากของไก่จะแหลมๆเล็กๆ และบนหัวของไก่ก็จะมีหงอนด้วยค่ะ ไปฟังเสียงของไก่กันค่ะ ต่อมา เป็ด เป็ดจะมีสองขา มีปีกสองปีกคล้ายกับไก่นะคะ แต่ขาของเป็ดจะใหญ่กว่าไก่ และปากก็จะแบนๆด้วยค่ะ ไปฟังเสียงของเป็ดกันค่ะ ต่อมา วัว วัวก็จะมีสี่ขานะคะเด็กๆ แล้วก็มีเขาด้วยค่ะ สีของวัวจะมีสีดำ สีขาว สีน้ำตาลเข้ม และสีน้ำตาลอ่อน ขึ้นอยู่กับพันธุ์ของวัวนะคะ เราไปฟังเสียงวัวกันค่ะ ต่อมาคือหมู หมูจะตัวกลมๆอ้วนๆนะคะ จะมีสีขา มีสีชมพูอ่อน ลักษณะเด่นของหมูคือ จมูกจะมีสองรูกลมๆนะคะ ไปฟังเสียงของหมูกันค่ะ ต่อมาคือม้านะคะ ม้าจะมีสี่ขา ขาของม้าจะยาวๆนะคะเด็กๆ แล้วก็จะมีขนอยู่ตรงหัวและหาง เท้าของม้านะคะจะมีลักษณะเป็นกลีบ และจะมีฟันที่ใหญ่นะคะเด็กๆ ไปฟังเสียงของม้ากันค่ะ ต่อมาคือแกะ แกะก็จะมีสี่ขานะคะ แล้วก็จะมีขนฟูๆหนาๆทั่วตัวเลยนะคะเด็กๆ ไปฟังเสียงของแกะกันค่ะ และสุดท้ายคือปลานะคะ ปลาจะมีครีบและหาง ปลาจะมีทั้งเลี้ยงไว้ดูเล่น และเลี้ยงไว้สำหรับรับประทานนะคะ วันนี้ครูต่ายมาเที่ยวโรงนาของลุงดี ได้เห็นสัตว์เลี้ยงเยอะแยะมากมายเลยนะคะเด็กๆ สนุกมากๆเลยค่ะ เด็กๆสนุกไหมคะ วันนี้ครูต่ายต้องขอตัวไปช่วยลุงดี เก็บไข่เป็ดและไข่ไก่ก่อนนะคะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ